ขอบคุณครับคุณแม่ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้สมัครทั้งสามท่านด้วยนะครับ จิรกรสุวงศ์ครับ วันนี้เป็นตัวแทนครับที่จะมาพูดในเรื่องของสิทธิการเดินทางที่เป็นธรรมนะครับ Smart Mobility for All ของจังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่นะครับเราเป็น Global City แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการขนส่ง การเดินทาง การเข้าถึงสิทธิในการเดินทางนะครับ เราต้องมองในมิติที่เป็นสากลนะครับ ผมอยากจะชวนทุกท่านชี้ให้เห็นภาพครับว่า for all ณวันนี้ของเชียงใหม่มีใครบ้าง กลุ่มแรกก็คือภาคประชาชนนะครับ เราจะมีตั้งแต่เด็กเล็ก คนทำงานผู้สูงอายุนะครับ ที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มที่สองครับ เป็นกลุ่มนักเดินทาง นักท่องเที่ยว ต่างชาติ ต่างภาษา แล้วก็เป็นผู้ที่นำรายได้เศรษฐกิจท่องเที่ยวมายังจังหวัดเชียงใหม่ และกลุ่มที่สามนะครับ เป็นกลุ่มผู้ใช้รถใช้ถนนทำอาชีพที่จะต้องใช้รถใช้ถนนโลจิสติกขนส่งต่างๆนะครับ ฝั่งความต้องการเรามีตั้งแต่เด็กคนทำงานผู้สูงอายุนะครับ ทุกชาติทุกภาษา เพราะฉะนั้นการจัดการนะครับของผู้จัดการเมืองในเรื่องของสิทธิการเดินทางมีความจำเป็นและสำคัญมากนะครับ นักท่องเที่ยวนักเดินทางลงเครื่องจากสนามบินนะครับ จะไปอำเภอพร้าวทำยังไง นักเดินทางเดินทางโดยรถบัสมาถึงอาเขต เรายังไม่พูดถึงเรื่องของภาพลักษณ์นะครับ จะเดินทางไปยังอำเภอต่างๆ เพื่อการท่องเที่ยวทำยังไง เราจะสื่อสารกับเขายังไงนะครับ เราจะพูดถึงความท้าทายและการจัดการของ City Manager ในเรื่องนี้นะครับ ว่าเรื่องของการเดินทางข้อแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัยสำหรับ for all ทุกคนนะครับ ในเรื่องของภาพลักษณ์ เรามีการรีโนเวทปรับปรุงสนามบินนะครับ สถานีรถไฟเราเป็นยังไง อาเขตเราเป็นยังไงนะครับ เรายังไม่พูดถึงว่าเราจะบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อันนั้นเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการ แต่ผู้บริหารเมืองเราน่าจะมองเห็นแล้วว่าการที่ภาพลักษณ์ต่างๆ ที่เราจะบริการกับคนทุกคนจะต้องทำอะไรบ้างในเรื่องของภาพลักษณ์นะครับ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรามีสมการซ้อนขึ้นมานะครับ เราจะต้องจัดการเรื่องของการขนส่งการเดินทางให้กับคนทุกคน ณ ชั่วโมงนี้เรามีเรื่องของโลคาร์บอนเข้ามาเกี่ยวข้อง ใน ห้า ปีข้างหน้าปี สองพันสามสิบ ประเทศไทยจะต้องลดก๊าซเรือนกระจก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และโหมดการเดินทาง โหมดขนส่ง เป็นลำดับที่สองที่จะต้องจัดการนะครับ เป็น สี่ แหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ เรื่องพลังงานไฟฟ้า เรื่องขนส่ง อาหารเครื่องดื่ม และการจัดการขยะนะครับ เรื่องขนส่งเป็นลำดับที่สองที่มันมีมิติของเรื่องโลคาร์บอนซ้อนเข้ามาอยู่นะครับ คำถามนะครับสำหรับท่านผู้สมัครครับ ใน สี่ ปีนี้ เราจะทำงานอย่างไรเพื่อให้เป็นการออกแบบการขนส่งการเดินทาง เพื่ออนาคตของคนเชียงใหม่ และก็นักเดินทางทั่วโลกที่จะมาถึงเรา เราไม่ได้ทำการขนส่งณวันนี้เพื่อตอบโจทย์ปีหน้า แต่เรามีเวลา สี่ ปี สี่สิบแปด เดือนในการออกแบบกระบวนการวิธีการจัดการการบูรณาการเพื่อให้การขนส่งการเดินทางนะครับเป็น Smart Mobility for All สำหรับเชียงใหม่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ Smart Mobility for All สำหรับคนเชียงใหม่ แล้วให้เวลา สี่ ปีตามวาระเลยค่ะ ถ้าได้รับเลือกก็มีวาระ สี่ ปีนะคะ
ครับ
ถามลงไประดับแก่น ไม่ถามนะว่าทำไม่ทำคือต้องทำเขาบอกอย่างนั้น แต่จะทำยังไง
<laughs> ครับ
คำถามคือจะทำยังไง รอบนี้ใครตอบก่อนคะ
เริ่มต้นที่จากคุณพันอาจนะครับ จะเป็นคนเริ่มนะครับ ว่าจะออกแบบเพื่อคนเชียงใหม่ นักท่องเที่ยวหรือคนที่เข้ามาเชียงใหม่อย่างไร เพื่อการพัฒนาอย่างเป็นธรรมสำหรับทุกคน ตอนนี้กล้องพร้อมแล้ว เวลาพร้อมแล้ว คุณพันอาจพร้อมแล้ว เชิญครับ
ครับหนึ่งในแปดนโยบายหลักของอบจ.พรรคประชาชนเชียงใหม่นะครับก็คือขนส่งมวลชนมีมาตรฐาน เชื่อมเหนือจรดใต้เดินทางง่ายครอบคลุม ยี่สิบห้า อำเภอนะครับ ถ้าท่านฟังผมไปด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปเยี่ยมเว็บไซต์พันอาจ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ พี ยู เอ็น เอ อาร์ เจ ดอท โอ อาร์ จี คลิกไปที่นโยบายนะครับขนส่งเนี่ยมันจะมีนโยบายหนึ่งชื่อว่าระบบขนส่งสาธารณะเพื่อทุกคน ซึ่งผมดีใจนะครับว่าสิ่งที่ท่านเพิ่งนำเสนอมาเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่เรานำเสนอนโยบายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนโยบายอยู่ดีนะครับขออนุญาตนำเสนอเป็น กระบวนการนะครับ เชียงใหม่เราเนี่ยมันมี ยี่สิบห้า อำเภอนะครับมีความแตกต่างกันเยอะผมมีโอกาสไปคุยกับพี่ๆโชเฟอร์รถสองแถวหลากสีที่ขนส่งช้างเผือกนะครับ เรามีบริบทนโยบายนะครับอยู่ทั้งหมดห้าส่วนสำคัญนะครับนโยบายตัวที่หนึ่งก็คือเราอยากจะพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะที่ครอบคลุมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขยายเส้นทางรถโดยสารสาธารณะให้เข้าถึงชุมชนที่ห่างไกล อีกส่วนหนึ่งก็คือติดตั้งจุดจอดรถที่ปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายในทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูหนาวหรือฤดูฝน ในมิติที่สองนะครับ ได้มีการพูดคุยกันนะครับในส่วนของการยกระดับคุณภาพรถโดยสารกับพี่ๆโชเฟอร์ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสองมิติสำคัญนะครับเราอยากจะส่งเสริมในการนำเอารถโดยสารพลังงานสะอาดหรือว่าไฮบริด อี วี มาใช้นะครับ ในส่วนที่มาให้บริการแล้วก็สามารถที่จะคำนวณคาร์บอนย้อนกลับได้ แล้วก็ประหยัดพลังงานต้นทุนด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งปรับปรุงรถโดยสารให้มีมาตรฐานนะครับทั้งในส่วนที่ อำนวยความสะดวกสบายและดูแลกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ เราพบข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในช่วงโรงเรียนเปิดเนี่ย รถหลายสีนะครับลูกค้าหลักไม่ใช่นักท่องเที่ยวครับ เป็นนักเรียนครับ พอช่วงปิดเทอมก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาบางส่วนแต่หลักๆแล้วตอนเช้าตอนเย็นเนี่ย ใช้ขนส่ง น้องๆนะครับตัวนี้ก็สามารถพัฒนาและปรับให้เข้ามาตรฐานรถโรงเรียนได้นะครับในส่วนที่ช่วยเหลือการลดการจราจรและการแออัดในเมือง อีกส่วนหนึ่งก็คือการส่งเสริมให้มีส่วนร่วมของชุมชนซึ่งผมเชื่อว่าอยู่ในบุตรพอยที่สามนะครับนั่นก็คือการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการออกแบบเส้นทางจุดจอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเชื่อมอำเภอซึ่งเป็นหมวดสี่ที่จะต้องขออนุญาตในส่วนของกรมการขนส่งนะครับแล้วก็เป็นการตอบโจทย์ความต้องการในพื้นที่ที่แตกต่างกันด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือการสนับสนุนผู้ประกอบการท้องถิ่นให้เข้าถึงการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการเข้าถึงเทคโนโลยีหลายส่วนนะครับ ตัวรถมีสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือขน คนแล้วก็ขนสินค้าแต่อีกหลายสายนะครับเป็นรถท่องเที่ยวครับตอนนี้ก็ลูกค้าร่อยหรอลดลงไปเยอะจะต้องมีการส่งเสริมให้มีการทำงานร่วมมือกันกับ ชุมชนและก็คนที่ดูแลการท่องเที่ยวในส่วนท้องถิ่นให้ใช้รถโดยสาร กลุ่มนี้มากขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนที่สำคัญก็คือการสร้างระบบขนส่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราต้องส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด อบจ.สามารถหารือกับบริษัทพลังงานได้นะครับในการตั้งจุด charger ซึ่งหลายๆส่วนไม่จำเป็นต้องลงทุนเองนะครับย้ำว่าไม่จำเป็นต้องลงทุนเองเราสามารถที่จะทำงานในลักษณะ ไตรภาคี คนที่ดูแลธุรกิจขนส่งนะครับบริษัทที่ดูแลพลังงานทางเลือกและก็หน่วยงานบริหารส่งท้องถิ่นให้ทำงานร่วมกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้ปั๊มน้ำมันที่มีห้องน้ำสะอาดมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะเนี่ยเป็นจุดรับส่งแล้วก็เป็นจุดชาร์จพลังงานได้ด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยใช้รถโดยสารสาธารณะมากขึ้น ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือการเชื่อมสนามบิน ขนส่ง แล้วก็ในส่วนของการไปถึงจุดสุดท้ายของการเดินทางให้สะดวกว่องไวมากขึ้น ตัวนี้ก็เป็นส่วนที่อบจ.สามารถทำงานร่วมกับภาคส่วนทุกภาคส่วนได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณพันอาจมากนะครับ ในส่วนของสิทธิการเดินทางเมืองสำหรับทุกคนนะครับ ต่อไปจะเป็นลำดับของพลตรีพนมนะครับ ในคำถามว่าจะออกแบบ การเดินทางเพื่อคนเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวอย่างไรเพื่อทุกคนนะครับ ตอนนี้กล้องพร้อมแล้ว เวลาพร้อมแล้วพลตรีพนมพร้อมแล้ว เชิญครับ
ครับก็เชียงใหม่มันมี ยี่สิบห้า อำเภอเนาะ แม่อายก็ร้อยกว่ากิโล อมก๋อยก็ร้อยกว่ากิโลนะครับ ไปกัลยาก็ร้อยกว่ากิโลนะครับ เพราะนั้นการขนส่งหรืออะไรต่างๆจากเมืองไป เมืองรอบนอกเนี่ยนะครับการขนส่งณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันก็มี ของเอกชนเข้ามาดำเนินการ มีทั้งรถสองแถวมีทั้งรถรถตู้นะครับ รถ หกล้ออะไรพวกนี้นะครับแต่นะครับการขนส่ง ที่จะ ทำให้เกิดประโยชน์ในจังหวัดเชียงใหม่ได้ผมคิดว่า เป็นการขนส่งที่เราอยากจะให้มัน มันทันสมัยอะนะครับ เขาผมอยู่ที่กรมนมีคนมามีคนมาร้องเรียนผมนะครับว่าท่านไปคุยกับผู้ประกอบการรถ โดยสารให้หน่อยได้ไหมบอกว่าให้ปรับปรุงรถหน่อย ไม่ไหวแล้วนะครับไม่ไหวแล้วนะครับ ไปคุยกับภาคเอกชนให้หน่อยว่าปรับปรุงรถให้ดีขึ้นได้ใช้แอร์ได้ไหมใช้ได้ไหม นี่คือก็ปัญหา เป็นปัญหาที่เกิดกับจังหวัดเชียงใหม่เรามายาวนานนะครับคิดว่า ตรงเนี้ยนะครับผมคิดว่าถ้าเราจะทำขนส่งทุกคนมีมีสิทธิในการเดินทางที่ที่เป็นธรรมเนี่ยเราก็จะ ทำให้ขนส่งเราจังหวัดเชียงใหม่เรา ทำได้ทำได้ไงคือ เราอยากให้ในพื้นที่ห่างไกลนะครับเราใช้รถ อี วี นะครับ ผมผมว่าความคุ้มค่ามันอาจจะไม่ไม่คุ้มค่าแต่ เราสามารถที่จะลด เรื่องค่าโดยสารลดค่าใช้จ่ายลดอะไรต่างๆได้แล้วก็ผู้ประกอบการก็สามารถที่จะดำเนินการได้ตรงนี้ครับแต่ถ้าจะให้ผู้ประกอบการมาลงทุนในการขนส่งในแต่ละพื้นที่ห่างไกลเนี่ยผมก็คิดว่าเขาคงจะ คำนึงถึงเรื่องของความคุ้มค่ามากกว่านะความคุ้มค่ามากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ การขับเคลื่อนระบบสาธารณะนะ เรื่องของ อบจ.ก็ดี ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนตรงนี้ ผมคิดว่ามันมีความจำเป็นอย่างมากๆนะครับโดยเฉพาะนักเรียนเนี่ยในอำเภอเมืองเนี่ยเราต้องการอยากจะให้นักเรียนเนี่ย ใช้ขนส่งสาธารณะนะครับพ่อแม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาส่งลูกถึงโรงเรียนส่งแล้วก็มาจอดที่โรงเรียนฝ่าลูกจะเดินเข้าโรงเรียนรถก็ติดนะครับมลพิษมลภาวะอะไรต่างๆมันก็เกิดขึ้นตามมานะครับตรงนี้นะครับถ้าเราสามารถทำได้ในในบริบทนี้นะครับผมคิดว่าการขนส่งของเรา เพราะว่า เชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับโอ้โหมีทุกเส้นทางเลยมีทั้งสายการบินมีทั้งรถยนต์มีทั้งอะไรต่างๆทุกภูมิภาคเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่เลย อีกเรื่องหนึ่งผมอยากจะ ผมอยากจะนำเสนอผมอยากจะ มีส่วนร่วมในการ เสนอแนวคิด ลำน้ำปิงเรานะครับ พอฤดูแล้งเนี่ยโอ้โหเป็นโคเป็นเป็นทรายเป็นดินเป็นอะไร ถ้าเราเอาขนส่งระบบทางน้ำมาใช้บ้างเนี่ย ผมก็ว่าดีเหมือนกันนะนะครับเพราะว่าลำน้ำปิงตั้งแต่เชียงดาวลงมาเนี่ยเราไม่เคยขุดลอกเลยนะครับ พอฝนตกน้ำท่วมเมืองนะครับ เพราะว่าอะไรเราไม่ได้ขนเราไม่ได้ขุดลอกถ้าเราได้ขุดลอกแล้วเนี่ย เราเอาตรงเนี้ยมาเป็นระบบขนส่งทางน้ำได้การท่องเที่ยวก็มันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งที่เขามาท่องเที่ยวเราโอ้โหมาเชียงใหม่ได้ได้นั่งเรือ ได้นั่งเรือท่องเที่ยวดูธรรมชาติชายฝั่งของแม่น้ำปิงทั้งสองฝั่ง นี่เป็นเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเห็นภาพแบบนี้ในจังหวัดเชียงใหม่ เราอย่าเอาแม่น้ำปิงเราเป็น เป็นป่ารกร้างอยู่ในแม่น้ำนะครับผมคิดว่าตรงนี้ผมคิดว่า เราน่าจะ มาทำถ้าเป็นอบจ.เนี่ย ผมอยากทำเรื่องนี้ควบคู่ไปกับบนบกนะครับควบคู่กับบนบกแล้วก็เราก็สามารถที่จะ เดินทางได้ทั้งบกทั้งน้ำทั้งอากาศนะครับครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณพลตรีพนมศรีเผือกนะครับ
อ๋อถ้าท่านได้เป็นนี่เราจะมีโอกาสเห็นเรือใช่ไหมอ๋อเดินทางทางเรือเออ
หน้าล่องน้ำปิงอยู่นะ โอเคครับท่านสุดท้ายครับในวาระนี้คือคุณพิชัยนะครับกับคำถามที่ว่าจะออกแบบการเดินทางอย่างไรเพื่อคนเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวเพื่อทุกคนนะครับ เมื่อ คุณพิชัยพร้อมแล้ว เชิญครับ
ครับ เชียงใหม่นะครับก็เป็นจังหวัดที่มีรถติดนะครับอันดับอันดับที่สองประเทศไทยนะครับก็ในส่วนของ อบจ.เชียงใหม่ที่ผมที่ทำงานมานะครับสี่ปีนะครับก็มี มีโครงการนะครับในการที่ทำขนส่งสาธารณะนะครับโดยมีรถนะครับมีสองเส้นทางนะครับก็ผ่านสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าเส้นจากสถานีรถไฟนะครับซึ่งสถานีรถไฟช่วงก่อนหน้านั้นนะครับจะมีที่ขน ที่สาธารณะบนที่ดินของทางของการรถไฟสภาพสมัยก่อนเป็นป่ารกร้างนะครับผมได้ดำเนินการนะครับดำเนินการขอทางรถไฟเนี่ยยกให้อบจทำเป็นสวนสาธารณะแล้วตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ทางสถานีรถไฟจะเห็นสวนที่สวยงามเป็นสวนที่สถานที่ออกกำลังกายนะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นนี่นี่นี่ก็คือเส้นทางหนึ่งนะครับที่จะเชื่อมโยงมาทางกาดหลวงแล้วก็มาที่ สวนอบจแห่งนี้แล้วแล้วทางโรงพยาบาลนครพิงค์และจะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นจากสถานีขนส่งจะผ่านโรงเรียนนะครับโรงเรียนไม่ว่าโรงเรียนพระฤทัยโรงเรียนมงฟอร์โรงเรียนลีนานะครับแล้วผ่านสถานที่ กลางเมืองใจใจกลางสำคัญนะครับไม่ว่าหรือว่าท่าแพนะครับอันนี้คืออบจ ที่ผมทำนะครับทำมาแล้วแล้วก็ผ่านสภาและเตรียมที่จะ ขออนุญาตเส้นทางจากกรมการขนส่งทางบกหรือว่าขนส่งเชียงใหม่ซึ่งอบจสามารถทำได้อยู่แล้วแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการจัดรถนะครับอันนี้คือเป็นการบริการสาธารณะสามารถที่จะดำเนินการ ใช้งบประมาณของอบจนะครับในการที่จะซื้อนะครับหรือว่าเช่าหรือหรือว่าดำเนินการเช่าอันนี้คือเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้ในส่วนของอบจในหน้าที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ ที่ดูแลใกล้ชิดนะครับด้วยงบประมาณมีเพียงน้อยนิดนะครับถึงแม้ว่า ปีงบประมาณปีหนึ่งจะมี หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับแต่งบประจำก็เยอะนะครับไม่ว่าเป็นในส่วนของเงินเดือนข้าราชการอะไรต่างๆนะครับงบบริหารนะครับงบลงทุนก็มีประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับแต่เรามีหน้าที่ดูแลทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอนะครับทุกมิตินะครับทุกอปทไม่ว่าเทศบาลเทศบาลเมืองอบตแล้วก็เทศบาลนครนะครับอันนี้คืออบจสามารถเข้าไปดูแลแต่ผมมองไกลมากกว่านั้นนะครับไม่ใช่เฉพาะ เราจะหวังเฉพาะอบจอย่างเดียวนะครับงบอบจอย่างเดียวในช่วงที่ผ่านมานะครับถนนหลายเส้นนะครับไม่ว่าถนนเลียบทางรถไฟนะครับระหว่างเชียงใหม่ไปลำพูนนะครับมีการก่อสร้างสมัยท่านนายกทักษิณชินวัตรประมาณสองร้อยสี่สิบเจ็ดยังขาดสองช่วงนะครับสองช่วงก็คือจากแยกเหมืองง่า จากลำพูนอำเภอเมืองลำพูนครับมาถึง ตรง ยางเนิ้งนะครับบ้านป่าแดดนะครับระยะทางเก้ากิโลกว่าและอีกแล้วอีกอีกช่วงหนึ่งก็คือแยกมหิดลนะครับจนถึงสถานีรถไฟระยะทางประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลนะครับไม่มีการทำประมาณสิบกว่าปี เกือบตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะครับผมก็ได้ถึงแม้ว่าจะไม่ อบจไม่สามารถที่จะมีงบประมาณนะครับมีงบประมาณหรือว่าอยู่ในการรับผิดชอบของอบจได้นะครับผมได้ประสานงานนะครับกับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยและกับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกับรัฐมนตรีนะครับดำเนินการประสานเพื่อที่จะทำถนนนะครับในส่วนนี้เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหารถติดนะครับให้พี่น้องประชาชนเชียงใหม่ลำพูนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่ติดบริเวณที่หนองหอยนะครับแล้วก็ในตอนนี้ก็มีการศึกษาออกแบบนะครับโดยการที่ประสานงานกับทางกรมโยธาธิการนะครับประสานงานหลายหน่วยหน่วยงานและตอนนี้รอเฉพาะ การอนุญาตจากการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งผมก็ได้ประสานงานกันเรียบร้อยแล้วนะครับทางผู้ว่าการรถไฟนะครับช่วงก่อนนะครับอาจจะคุยยากแต่วันนี้ผมคุยง่าย เพราะว่าอยู่พรรคเดียวกันนะครับเพราะพรรคเพื่อไทยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็ถ้าอนุญาตเรียบร้อยแล้วผมประสานงานทาง <coughs> ทางรัฐบาลรัฐบาลพร้อมที่จะนำงบกลางนะครับงบประมาณของรัฐบาลปีหนึ่ง สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับที่บริหารทุกกระทรวงทบวงกรมบริหารทั้งประเทศไทยนะครับสามารถ ประสานงานทางทางทางงบกลางประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท และอีกอันหนึ่งนะครับที่ ในส่วนที่ผมทำได้ผมทำเลยนะครับหลังจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ยกที่ให้อบจทำเป็นสวนสาธารณะ ท่านอดีตนายกเศรษฐาท่านได้ถามผมนะครับว่าจะใช้งบประมาณของรัฐบาลหรือไม่นะครับผมบอกตอนนี้ผมเตรียมไว้แล้วถ้าใช้งบประมาณของรัฐบาลต้องใช้เวลาเป็นปีหรือสอง สองปีหรือสามปีแต่ตอนนี้เนี่ยผมใช้งบประมาณของอบจเชียงใหม่นะครับแล้วอบจเชียงใหม่สามารถดำเนินการนะครับจ้างบริษัทนะครับแล้วก็สามารถทำเป็นสวนสาธารณะนะครับทุกท่านนะครับอยากเรียนเชิญทุกท่านไปดูนะครับว่าสถานีรถไฟเป็นปอดกลางใจเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่นะครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุณวิชัยเลิศพงศ์อดิศรนะครับ